พระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่เก้า มีชายเผ่าเบนยามินคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนมีฐานะชื่อคิช เป็นบุตรอาบีเอล ผู้เป็นบุตรเสโร ผู้เป็นบุตรเบโครัต ผู้เป็นบุตรอาฟิยาแห่งเบนยามิน บุตรชายคนหนึ่งของเขาชื่อซาอูล เป็นคนสง่างามที่สุดในอิสราเอล เขาสูงกว่าคนอื่นๆราวหนึ่งช่วงศีรษะ วันหนึ่ง ฝูงลาของคิชบิดาของซาอูลหายไป เขาจึงสั่งซาอูลบุตรชายว่า จงออกตามหาลา และเอาคนรับใช้คนหนึ่งไปด้วย ทั้งสองเดินทางทั่วแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม ผ่านดินแดนชาลิชา ชาอาลิม และทั่วเขตเบนยามิน แต่ก็ไม่พบลาเลย เมื่อมาถึงดินแดนซูป ซาอูลพูดกับคนรับใช้ที่มาด้วยว่า กลับบ้านกันเถอะ เกรงว่าป่านนี้พ่อคงจะเลิกห่วงลา หันมากังวลใจเรื่องเราแทน แต่คนรับใช้นั้นตอบว่า ดูเถิด ในเมืองนี้มีคนของพระเจ้าอยู่คนหนึ่ง ผู้คนเคารพนับถือมาก เขากล่าวอะไรก็เป็นไปตามนั้นทุกประการ เราไปหาเขากันเถอะ เขาอาจบอกเราได้ว่าควรไปทางไหน ซาอูลกล่าวกับคนรับใช้ว่า หากเราไป เราจะให้อะไรเขาได้บ้าง อาหารในถุงเสบียงของเราก็หมดแล้ว เราไม่มีของที่จะมอบให้คนของพระเจ้า เรามีอะไรบ้าง คนรับใช้ตอบว่า ข้าพเจ้ามีเงินอยู่หนึ่งในสี่เชเขล จะมอบให้คนของพระเจ้า เพื่อเขาจะบอกทางแก่เรา ในอิสราเอลสมัยนั้น หากมีใครจะไปทูลถามจากพระเจ้า เขาจะพูดว่า ให้เราไปหาผู้ทำนายกันเถิด เพราะผู้เผยพระวจนะในปัจจุบันเคยถูกเรียกว่าผู้ทำนาย ซาอูลกล่าวกับคนรับใช้ว่า ดีแล้ว ให้เราไปกันเถิด พวกเขาจึงมุ่งหน้าไปยังเมืองที่คนของพระเจ้าอยู่ เมื่อพวกเขาขึ้นเนินเขา เพื่อไปยังเมืองนั้น ก็พบพวกหญิงสาวที่ออกมาตักน้ำ จึงถามว่า ผู้ทำนายอยู่ที่นี่หรือเปล่า หญิงสาวตอบว่า อยู่เจ้าข้า เขาเพิ่งล่วงหน้าไป รีบๆเถิด เขาเพิ่งมาถึงเมืองของเราวันนี้เอง เพราะผู้คนจะถวายเครื่องบูชาบนสถานสูง เมื่อพวกท่านไปถึงตัวเมือง ก็จะพบเขาก่อนที่เขาจะขึ้นไปรับประทานอาหารบนสถานสูง คนทั้งหลายจะไม่เริ่มรับประทานจนกว่าเขาจะไปถึง เพราะเขาต้องอวยพรเครื่องบูชา หลังจากนั้น คนที่ได้รับเชิญจึงจะรับประทาน พวกท่านรีบไปตอนนี้จะได้พบแน่ คนทั้งสองจึงไป ขณะกำลังเดินเข้าเมือง พวกเขาก็พบซามูเอลกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางพวกเขา ตามทางขึ้นไปสถานสูง องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สำแดงแก่ซามูเอลตั้งแต่วันก่อนที่ซาอูลจะมาถึงว่า วันพรุ่งนี้เวลาประมาณนี้ เราจะส่งชายคนหนึ่งจากเขตแดนเบนจามินมาหาเจ้า จงเจิมคนนั้นให้เป็นผู้นำอิสราเอลประชากรของเรา เขาจะช่วยเหล่าประชากรให้รอดพ้นจากเงื้อมือชาวฟิลิสเตีย เราเอ็นดูสงสารประชากรของเรา เพราะเสียงร่ำร้องของพวกเขามาถึงเราแล้ว เมื่อซามูเอลเห็นซาอูล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า คนนี้แหละที่เราบอกเจ้าไว้ เขาจะปกครองประชากรของเรา ซาอูลเดินเข้ามาหาซามูเอลที่ประตูเมืองและกล่าวว่า ช่วยบอกทางไปบ้านผู้ทำนายด้วยเถิด ซามูเอลตอบว่า ข้าพเจ้านี่แหละเป็นผู้ทำนาย เชิญนำหน้าข้าพเจ้าขึ้นไปยังสถานสูง เพราะวันนี้ท่านจะรับประทานอาหารกับข้าพเจ้า แล้วพรุ่งนี้เช้า ข้าพเจ้าจะบอกทุกอย่างที่อยู่ในใจของท่าน และจะให้ท่านไป ส่วนฝูงลาที่หายไปเมื่อสามวันก่อนนั้น ไม่ต้องห่วง เขาพบแล้ว ใครเล่าที่อิสราเอลปรารถนาเป็นอย่างมาก ก็คือตัวท่าน และครอบครัวของบิดาของท่านนั่นเอง
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เก้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตอย่างไรอยู่ และพระเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่หกครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่า แต่คนใช้ตอบท่านว่าดูเถิดมีคนของพระเจ้าคนหนึ่งในเมืองนี้ เป็นคนที่เขานับถือกันมาก ทุกสิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นจริงทุกอย่างตามที่พูด ให้เราไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ บางทีท่านจะบอกเราถึงทางที่เราควรจะไป นี่ก็เป็นสิ่งที่คนใช้ของซาอูลนะครับ พูดกับซาอูล ในขณะที่ซาอูลกำลังจะไปตามฝูงลาของครอบครัวของเขาที่หายไป จริงๆแล้วซาอูลนั้นมีใจจดจ่ออยู่ที่งานของเขาคือการดูแลหาฝูงลาของพ่อที่หายไปเท่านั้น ซาอูลไม่คิดที่จะเป็น ผู้นำเป็นกษัตริย์ของ อิสราเอลแต่อย่างใด สาเหตุที่ ซาอูลไปหาซามูเอลก็คือเขาสนใจในเรื่องส่วนตัวของเขาในเรื่องการงานของเขา เขาไม่ได้คิดถึงการที่เขาจะทำงานเพื่อส่วนรวมคือเป็นผู้นำของประเทศอิสราเอลแต่อย่างใด แต่เมื่อมาพบกับซามูเอลแล้วซามูเอลผู้เผยพระวจนะก็บอกถึงแผนการของพระเจ้าที่จะใช้ให้เขาเป็นผู้นำของอิสราเอล พี่น้องครับ ซาอูลตามหาลาแต่พระเจ้าตามหาซาอูล ซาอูลสนใจงานของตัวเองแต่พระเจ้าต้องการให้ซาอูลสนใจงานของพระเจ้า ผ่านคำเผยพระวจนะของซามูเอล บทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องนี้ก็คือเป็นไปได้ไหมครับที่เราอาจจะจดจ่ออยู่ที่เรื่องส่วนตัวของเรา จดจ่ออยู่ที่ปัญหาของเราที่จะแก้ไขปัญหาของเรา เหมือนกับที่ซาอูลจดจ่อที่จะหาฝูงลาที่หายไปให้เจอ และหลายคนมาหาพระเจ้าเพราะต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้ามาหาพระเจ้าเพราะต้องการให้พระเจ้าแก้ไขปัญหาส่วนตัวของเรา นั่นคือการที่เราตามหาพระเจ้ามาหาพระเจ้าเพื่อให้ช่วย แก้ไขปัญหาส่วนตัวของเราแต่พระเจ้าอาจจะมีน้ำพระทัย ให้เราไม่ใช่แก้ไขแค่ปัญหาส่วนตัวของเรา แต่ให้แก้ไขปัญหาส่วนรวม คือทำงานของพระเจ้าไม่ใช่ให้ดูแลแค่ฝูงลาของ ตนเองเท่านั้นแต่ให้ดูแล ประเทศอิสราเอลทั้งประเทศพี่น้องครับขอให้เราได้ฟังเสียงของพระเจ้าเหมือนที่ซาอูลนะครับได้ฟังเสียงของซามูเอลนะครับ ซาอูล ฟังเสียงของซามูเอลซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และพระเจ้าก็ได้เปิดเผยแผนการว่าพระองค์ต้องการให้ซาอูลนั้นมาดูแล ชนชาติอิสราเอลพี่น้องครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ซาอูลมาพบกับซามูเอลแต่ข้อสิบหกบอกอย่างชัดเจนว่าเป็นแผนการของพระเจ้าและในที่สุดเหมือนที่คนใช้พูดเลยครับที่คนใช้บอกบอกว่าบางทีท่านจะบอกเราถึงทางที่เราควรจะไป ในที่สุดพระเจ้าก็บอก ซาอูลถึงทางที่ซาอูลควรจะเดินไปจริงๆแต่ไม่ใช่ทางที่เขาคิดไม่ใช่ไปเป็นผู้ดูแลฝูงลาแต่เป็นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้ดูแลประชาชนอิสราเอลของพระองค์บทเรียนที่เราได้ใน ข้อนี้ในวันนี้ก็คือ เราอาจจะ มาหาพระเจ้าเพื่อต้องการให้พระเจ้าแก้ไขปัญหาส่วนตัวของเรา เรามาหาพระเจ้าเพื่อ ประโยชน์ในทาง ธุรกิจของเราแต่พระเจ้าตามหาเราและพระเจ้าต้องการให้เรานั้นไม่เพียงดูแล ประโยชน์ส่วนตัวของเราไม่เพียงดูแลธุรกิจของเราแต่ดูแลงานพันธกิจของพระเจ้าก็นี่ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้ส่วนประเด็นที่สองที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่าพี่น้องครับแม้นว่าแม้นเพราะว่าพระเจ้าจะมีน้ำพระทัยอนุญาตให้คนอิสราเอลมีกษัตริย์ตามที่เขาเรียกร้องแต่พี่น้องสังเกตดูนะครับพระเจ้าไม่ได้ให้เขาเป็นคนเลือกกษัตริย์เองนะครับกษัตริย์ของอิสราเอลนั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของคนอิสราเอลแต่พระเจ้าเป็นผู้เจิมซาอูลให้เป็นกษัตริย์ด้วยตัวเองพระเจ้าเป็นผู้ แต่งตั้งกษัตริย์ระบบของพระเจ้าระบบผู้นำของคริสตจักรนั้นเป็นระบบแต่งตั้งจากพระเจ้าผู้มีสิทธิอำนาจไม่ใช่ระบบการเลือกตั้งครับแม้นว่าพระเจ้าจะอนุญาตให้เราทำตามใจตัวเองเพราะความดื้อดึงของเราเหมือนที่พระเจ้าอนุญาตให้คนอิสราเอลมีกษัตริย์เพราะความดื้อดึงของเขาที่อยากจะเป็นเหมือนประเทศชาติรอบๆแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้อิสราเอลตัดสินใจตามใจตัวเอง แม้พระเจ้าให้เราทำตามใจตัวเองเพราะเราดื้อในบางครั้งแต่พระเจ้าก็ไม่ ปล่อยปละ ละเลยชีวิตของเราพระเจ้ายังทรงควบคุมชีวิตของเราอยู่ เพื่อทำให้เราไม่ทำตามใจตัวเองอย่าง สุดกู่และหลงหายไปจากทางของพระองค์พระองค์ยังคงเฝ้ามองเราอยู่และพระองค์จะเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเราอย่างแน่นอนพี่น้องครับชีวิตที่มีอิสระ ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีการควบคุมใดๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่มีทิศทางเราจะไม่มีเป้าหมายและเราอาจจะหลุดลอยออกไปจากวงโคจร เหมือนกับว่าวที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้า มันจะไปได้สูงมันจะต้องมีสายป่านผูกไว้ ในมือของผู้ที่เล่นอยู่ทางเบื้องล่าง เหมือนลูกที่พ่อแม่จะให้อิสระ ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆแต่พ่อแม่ก็ยังควบคุมอยู่ห่างๆและพร้อมจะเข้ามาแทรกแซง การที่ชีวิตของเราจะไปได้สูงไปได้ไกลเป็นเหมือนว่าวไม่ใช่ไม่มีสายป่านที่อยู่ในมือของผู้เล่นแต่จะมีผู้เล่นคอยกระตุกคอยทำให้ว่าวนั้นเหินให้สูงเท่าที่จะเป็นไปได้พระเจ้าเป็นอย่างนั้นพระองค์ให้เรามีอิสระพระองค์ให้เราเลือกให้เราทำตามใจตัวเองในบางครั้งเมื่อเราดื้อดึงแต่พระองค์พร้อมที่จะแทรกแซงชีวิตของเราเสมอเมื่อเราจะเดินออกนอกลู่นอกทางของพระเจ้า พี่น้องครับวิญญาณอิสระที่ไม่ต้องการให้ใครมาปกคุมเหนือชีวิต ไม่ได้เป็นวิญญาณของพระเจ้า แต่เป็นวิญญาณของมารซาตาน อิสยาห์บทที่สิบสี่พูดไว้พระเยซู อยู่ใต้การปกคลุมของพระบิดาอย่างสิ้นเชิงไม่ทำอะไรตามที่ตามใจตัวเองแต่ทำในสิ่งที่พระบิดาได้บอกไว้ทุกประการเป็นตัวอย่างของการอยู่ใต้การปกคลุมฝ่ายวิญญาณอย่างชัดเจน วิญญาณอิสระ ไม่ได้มาจากพระเจ้าวิญญาณอิสระเป็นผลที่เกิดขึ้นจากความบาปวิญญาณแห่งการนบนอบเชื่อฟังอยู่ใต้สิทธิอำนาจเป็นผลของการมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนพระเยซูมีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระบิดาพระองค์จึงสามารถจะนบนอบเชื่อฟังต่อพระบิดาได้ในทุกเรื่องทุกราวพี่น้องครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนถ้าเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเราจะยำเกรงพระเจ้าเราจะนบนอบพระองค์และเราปรารถนาจะอยู่ภายใต้การปกคุมฝ่ายวิญญาณของพระองค์และการปกคุมฝ่ายวิญญาณของผู้นำคริสตจักรที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ในการดูแลชีวิตของเราดังนั้นให้เราตระหนักว่าชีวิตของเราจะมีอิสระชีวิตของเราจะไปได้สูงจะไปได้ไกลจะประสบผลสำเร็จนั้น เราจะต้องนบนอบต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้านบนอบต่อสิทธิอำนาจของผู้นำซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งให้มาดูแลชีวิตของเรานั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะ แบ่งปันในวันนี้พระเจ้า ไม่ได้ให้เรามีอิสระเสรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีการควบคุมพระองค์เป็นพ่อที่จะคอยดูแลอยู่ห่างๆเสมอและเข้ามาแทรกแซงเมื่อเราจะเดินออกนอกลู่นอกทางของพระองค์ไปไกลเกินไปเดี๋ยวจะ เป็นอันตรายในฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าบางครั้งเราอาจจะมาแสวงหาพระเจ้าเพื่อต้องการให้พระเจ้าช่วยเหลือปัญหาส่วนตัวของเรา แต่พระเจ้ากลับต้องการให้เรานั้นช่วยเหลืองานพันธกิจของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระองค์ไม่เพียงแต่ดูแลงานส่วนตัวเล็กๆของเราแต่ดูแลงานส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้เราเปิดตาฝ่ายวิญญาณที่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังจะบอกทางที่เราจะไปอย่างไรให้แก่เราอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดเหมือนกับที่พระเจ้าบอกกับซาอูลไม่เหมือนกับซาอูลคิดซาอูลต้องการมาดูแลฝูงลาที่หายไปแต่พระเจ้าต้องการให้เขามาดูแลประชากรของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนรู้ด้วยว่าพระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเราแม้ว่าเราจะมีอิสระแต่เราจะต้องมีชีวิตที่นบนอบอยู่ใต้สิทธิอำนาจและยอมรับการแทรกแซงของพระองค์ในชีวิตของเราเพื่อเป็นผลดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเสมอเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสรรเสริญพระเจ้าเราจะถามเผื่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะออกไปเมื่อเราสั่งด้วยสิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูเนาะให้เราพี่น้องที่เจ็บป่วยในเรื่องใดที่ตรงไหนให้เอามือวางที่ตรงนั้นนะพี่น้องไม่ได้เจ็บป่วยแต่คนที่พี่น้องรู้จักเจ็บป่วยก็ให้อธิษฐานเผื่อเขานึกถึงชื่อของเขา และขออธิษฐานเผื่อทุกคนที่เป็นโรคทุกอย่างดังต่อไปนี้จงหายต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำจงหายเป็นปกติไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาจงกลับคืนสู่สภาพเดิมรูมาติซึมโรคเกาต์โรคชาตามมือโรคชาตามเท้าอัมพาตอัมพฤกษ์ในนามพระเยซูเราสั่งให้หายออกไปจากทุกร่างกายที่เป็นอยู่กระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกรดไหลย้อนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้ออกไปจากทุกร่างกายเนื้องอกทุกจุด มะเร็งทุกจุดในร่างกายเราสั่งให้ฝ่อลงเหี่ยวลงเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าโรคซึมเศร้าไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไปอยากจะทำร้ายตัวเองเราสั่งให้ความคิดนั้นจงออกไปจากจิตใจของคนทุกคนเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าท โปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข